สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนสีพื้นหลังและก็สีตัวอักษรของโปรแกรม cmd กันนะครับ ขั้นแรกเลยให้เราไปที่ Start Menu นะครับ จากนั้นพิมพ์ cmd เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมาเจออย่างนี้นะครับ เราจะใช้คำสั่งตัวนี้ครับ เรื่องวันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนสีตัวอักษรในโปรแกรม cmd นะครับ เราจะใช้คำสั่งตัวนี้ครับ color นะครับ ตามด้วยเว้นวรรค ตามด้วยเลขสีที่ต้องการนะครับ อ่า นะครับ นี่คือตัวเลขสีนะครับ ค่าสีแต่ละสี จะใช้ตัวเลข แต่ละตัวนะครับ นี่นะครับ อ่า เลขหนึ่งเป็นสีน้ำเงินนะครับ ส่วนเลขสองจะเป็นสีเขียวนะครับ เลขสามจะเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะครับ ส่วนเลขสี่จะเป็นสีแดงนะครับ เลขห้าจะเป็นสีม่วงนะครับ เลขหกจะเป็นสีเหลืองนะครับ เลขเจ็ดจะเป็นสีขาวนะครับ ส่วนเลขแปดนะจะเป็นสีเทานะครับ เลขเก้าจะเป็นสีน้ำเงินอมเข้มนะครับ เลขสิบพื้นหลังจะเป็นสีฟ้านะครับ ตัวอักษรสีดำนะครับผมจะมาสาธิตแค่สิบตัวนี้นะครับ ที่จริงมันมีเยอะมากเลยครับ สีสามารถเปลี่ยนได้นะครับ แต่ผมจะพามารีวิวแค่สิบตัวนี้ครับ สิบสีนี้ครับ เริ่มกันด้วยตัวที่หนึ่งก่อนนะครับ ใช้คำสั่ง color นะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ จากนั้นกด enter นะครับ เราสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่นะครับ มันจะเปลี่ยนไปสีน้ำเงินทันทีครับ ตัวอักษร อ่า เรามาดูตัวที่สองกันนะครับ สองนะครับ ผมจะกด enter นะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ จากนั้นตัวที่สามเป็นต่อครับ เว้นวรรคตามด้วยหมายเลขสีสามกด enter นะครับ อ่า จะเป็นสีฟ้านะครับ อ่า เรามาดูตัวต่อไปนะครับ จากนั้นพิมพ์เลขสี่ลงไปนะครับ เลขสี่จะเป็นสีแดงนะครับ จากนั้นตัวต่อไปนะครับ เป็นเลขห้านะครับ จากนั้นกด enter นะครับ เลขห้าจะเป็นสีชมพูออกม่วงๆนะครับ จากนั้นตัวต่อไปนะครับ วรรคใส่เลขหกนะครับ เลขหกจะเป็นสีเหลืองนะครับ ใส่เลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดจะเป็นสีขาวนะครับ จากนั้นลองใส่เลขแปดดูนะครับ เลขแปดจะเป็นสีเทาครับ จากนั้นใส่เลขเก้าดูนะครับ เลขเก้าจะเป็นสีฟ้าฟ้าออกน้ำเงินน้ำเงินนะครับ เข้มกว่าเดิมนิดนึง เลขสิบนะครับ เลขสิบจะเปลี่ยนพื้นหลังทันทีครับ มันมีได้หลายรูปแบบนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้โดยใช้ตัวเลขพวกนี้นะครับ ในการเปลี่ยนสีเปลี่ยนหน้าตานะครับ ผมจะลองเลขสิบเอ็ดให้ดูสักตัวหนึ่ง สิบเอ็ดนะครับ อ่า มันน่าจะมีถึงแค่เลขสิบนะครับ เลขสิบเอ็ดไม่มีแล้วนะครับ สองนะครับ เนี่ย อ๋อ เลขสิบสองมานะครับ สิบสามนะครับ สิบสามเปลี่ยนตัวหนังสือครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนตัวหนังสือในโปรแกรม cmd แบบง่ายๆนะครับ ก็เปลี่ยนสี เปลี่ยนหน้าตา เปลี่ยนฉากพื้นหลัง เปลี่ยนสีตัวอักษรนะครับ ก็ใครที่ว่างๆก็สามารถทำตามได้นะครับ แล้วก็ลองแก้ไขดูนะครับว่าสามารถชอบรูปแบบไหนสีไหนนะครับ ก็สามารถเลือกเอาโดยใช้คำสั่งตัวนี้ครับ Color เว้นวรรคตามด้วยเลขสีที่ต้องการนะครับ ตัวนี้ครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ ก็ต้องการอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ก็มีเรื่องนำเสนออีกมากมายต่อท่านผู้ชมอยู่นะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็สวัสดีครับ